โอ้ยย่างห้วยไห้ห้วยไห้มา บักกาแฟบัก กัปตัน บักมือ ป่านนี้เขาก็มา พ่อแม่ลากขาออกมากินข้าวได้จักได้กินบ่ได้กิน สีขี้ตาได้ น้ำบ่อาบแล้วขึ้นรถมาเลยดิ คันเขาเอารถรับส่งมันไปตื่นเช้าบ่นะคันมาเอาเองบัด มาสวย มาสวยก็ไปบ่ฮอดโรงเรียน มาลวงก็มีมื้อนี่มาแล้วกายโรงเรียนไปกับบ่มี ใจมันบ่มักใจมันบ่เอา พ่อแม่ฮู้ข่าวจักเขาสิเป็นจั่งใด ต่างคนก็ต่างคิดว่าลูกมาเข้าโรงเรียนคือสิดีเนาะจั่งซั้นจั่งซี้ มันไปหาความรู้หาวิชาหาความรู้ติดตัวให้ มันก็บ่อยากมาซะเนี่ย คันมาแล้วก็กลายไปทางอื่นก็มี เป็นตาอุกตาอังเป็นตาอุกอังน้ำพ่อน้ำแม่ อยู่จังไดอยู่กินจังไดพากันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจังไดบ่พากันอุกกันอังเนี่ยบ่ โสถิ่มแล้วบัดนี้ เฮ็ดจังไดมันจังสิเป็นไปสิอยู่สิ กินกันไปจังไดมันจังสิอยู่ได้ เรียนไปหัวไป มาฮอดโรงเรียนก็ บ่ได้ตั้งใจเรียนคือเขาเจ้าคาดหวัง พ่อแม่คาดหวังว่าสิมา เข้าโรงเรียนมาเบิ่ง มาเรียนมาศึกษาหานี่มันก็อยากมาหาผู้บ่าวซั่นตั่ว คำเขาก็สิพอได้ โทรคุยกันอีกแอกอีกแอกกันเนี่ยสิ หนังสือน่ะบ่เคยพ้อจักเทื่อบ่เคยอ่านจักเทื่อ เฮ็ดไปต่างนี้ขี่ต่างเข้าเศร้าเฮ็ดไปเพราะสมาธิบานน้ำบ่ตาย เฮ็ดจั่งใด มันสิบ่อุกอันผู้เป็นพ่อเป็นแม่หาเงินหาคำมา อยู่มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่ก็ยากอุกอังพอตายแล้วสิหาไสมาสิได้ไสมาสู่อยู่สู่กินหน่อยก็แอวอยากได้โทรศัพท์อันแบบกดเอาคือแต่เก่าก็บ่ได้แบบแต่ลงก็บ่ได้บัดอยากเอาแบบฮุกเอา คันโทรศัพท์รุ่นใดบ่ฮุกเอามันก็บ่ได้ละใช้บ่ได้เพิ่นว่า นี่ก็เป็น อีกตัวหนึ่ง สังคมมันกำลังเปลี่ยนไปมันกำลังเปลี่ยนแปลง สู่อยู่ในสุขเปลี่ยนแปลงพอดีหลงละเรื่องไปกับอันนี้ ท่าหน้าท่าตาท่าแป้งเขียนคิ้วท่าปากมา อันตะกี้เขาเจ้าระบ่ฮู้จักมันถ้าได้แป้ง น่ารักมากกระป๋องหนึ่งกับมาเนี่ยอันจักแม่นหยังตัวหยัง เอาปากไปคาบ ไอ้หยังก่อน นั่นอีหยังน้ำทิพย์อุทัยอีหยังอุทัยทิพย์อีหยังให้มันแดงๆเฮ็ดให้มันแดงๆแล้วเบิ่งเจ้าของน่ะดำคืออยู่มันเบิ่งน่ะคือกาคาบบักพริกมาเนี่ย มันเอาคนละไล่กันบ่เข้ากันกับเบิ่งสังขารเจ้าของนำ เด็กๆเด็กน้อยน้อยๆน้อยๆจักก็แก๊กๆก็อยากได้ผัว เบิ่งแนวเมียสูมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดมันได้ผัวมาแต่น้อยเป็นจังไดลูกเว้ายากคือสูเกิดขึ้นเป็นจังได บ่มีเวลาสิเบิ่งลูกเบิ่งเต้า หาอยู่หากินอันใส่ปากใส่ท้องก็ยังยากอยู่นี่แหละความยาก ทุกข์ยากลำบากของพ่อของแม่ก็ทุกข์ยากแล้ว หากินหามาเลี้ยง หาเงินมาให้มานี่ยังมาทุกข์ยากนำลูกมาโรงเรียนอีกโอ้ย ไปบ่เรียนหูบ่หูจักแม่นหยังมันสิได้ลูกเขยมาให้กูทางใดน้อมันน่ะนี่คิดไปละตัน เมื่อใดน้อมันสิเอาลูกเขยมาเข้ามาบ้านให้ จักสิได้อีหยังมาเข้าบ้านให้ละบาดนี้ จักสิเป็นผีหรือสิเป็นคนร้ายมาแต่ไส ทุกข์อุกอังใจบ่ได้ช่วงได้เศร้าอันนี้คือการเฮ็ดบาปการทำบาป สร้างความลำบากสร้างความทุกข์ใจให้พ่อแม่ เฮ็ดจังไดสิแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เฮ็ดจังไดสิ เฮ็ดให้พ่อแม่สบายใจได้นั่นตัวคิดไปมองหันอันนี้ มันจังเป็นบุญคิดไปในทางบุญ คันบ่คิดฮอดพ่อฮอดแม่บ่คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ มันก็ส่วนมากมันสิคิดไปในทางบาปบ่มี แนวใดดึงไว้รัดไว้พ่อแม่สิเป็นจังไดน้ออยากอายไทบ้านบ่น้อมัน ลูกสาวบ่ทันได้ใส่ นางสาวอยู่ จากเด็กหญิงก็เต้นไปเป็นนางโลด แต่มาสู่มื้อนี่เพิ่นก็พากันเฮ็ดไว้แล้วแต่อยากใส่อยากใส่นางสาวตลอดก็ได้นั่นตัว ซุมมีผัวมันพอสิไปหาอ้างว่าเป็นนางสาวอยู่ พอได้หาดอกตัวเถิกใหม่ๆก็มาอีก ส่งเสริมกันเข้าไปแนวจังซี่แนวบ่ดี เฮ็ดจังไดสิส่งเสริมแนวดี มันก็บ่ฮู้มันบ่ฮู้จักว่าสิส่งเสริมแนวใดเพราะมันบ่ฮู้จักดีมันต้องฮู้จักดีแยกแยะออกไปตัวนี้ควรสิดีอันนี้บ่ดีอันนี้ดีอันนี้บ่ดีแยกแยะออกไปแล้วซะก่อนมันจังสิส่งเสริม ส่งเสริมสิ่งที่มันดีส่งเสริมสิ่งที่มันบ่ดี เฮาสิส่งเสริมสิ่งใดตัวส่งเสริมสิ่งบ่ดีสิส่งเสริมไปเฮ็ดหยังมันบ่ส่งเสริมมันก็ เปลี่ยนของมันอยู่บ่มีโรงเรียนบ่มีมหาลัยสอนเรื่องซั่วๆมันก็เฮ็ดไปเป็นเฮ็ดล้อไปเป็นเฮ็ดดึงกันไป ดึงจองกันไป สร้างความทุกข์ความยากขึ้นมา โรงเรียน สถาบันการศึกษาสอนเรื่องดีๆให้ให้มันดีให้มันเจริญขึ้น หากันยากอยู่กัน เฮ็ดยากก็ ฝืนเอานี่เอิ้นเอิ้นว่าฝึกเอิ้นว่าหัดเอิ้นว่าฝึกว่าหัดว่าคัดว่าเกา คันบ่ซั่นก็บ่เป็นคนดีขึ้นมาได้มันก็สิเป็น คืองัวป่าอยู่ในป่านี่ล่ะออกมางัวควายป่านี่ล่ะออกมามีแต่สิไล่ซนคน ซนผู้นั้นซนผู้นี้หาตำผู้นั้นหาตำผู้นี้ไปตำบ่แม่นตำแนวดีตำแต่แนวบ่ดีเอาแต่แนวบ่ดีออกไปตำกัน ไปซนกันผู้หญิงก็สิไปหาผู้ชายผู้ชายก็ไปหาผู้หญิง อืมเฮ็ดแนวบ่ดี อ่าคือเพิ่นก็ชวนกันไปหากินหาเลาะหาเล่นเฮ็ดแนวบ่ดีขึ้นไปอีกก็ใช้บ่ได้อีกเบิ่งเอาแนวใดมันบ่มั่นใจแนวใดมันคิดว่ามันบ่ดีก็ต้องคิดพิจารณาซะก่อนเฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันเจริญขึ้นก็ต้องคิดไป คิดหลายๆสอนให้คิดพุทธศาสนาบ่สอนให้โง่บ่แม่นโง่แล่นตามกันแล่นนำนั่นนำนี่ไปพุทธศาสนาสอนให้ฉลาดสอนให้รู้จักคิดรู้จักอ่านรู้จักพิจารณา คิดให้รอบด้านนั่นตัวเอิ้นว่าคิดให้รอบด้านคิดหน้าคิดหลัง คิดข้าง คิดบนคิดล่างคิดให้เบิดอ่าว่ามันสิผลกระทบมันสิเกิดอิหยังขึ้นเนี่ยจากการกระทำของเจ้าของมันสินำความสุขมาให้พ่อให้แม่ได้บ่ พ่อแม่สิสุขกายสบายใจบ่เป็นห่วงบ่บ่นี่บ่
วันสะเขาล่ะ
ฮะ
วันสะเขาล่ะนั่นลงไปไปเบิ่งนำนะ
ไป
อีก่อนมันไปอยู่ผู้เดียว มันบอกว่านัดหกโมงเจ็ดแปดโมงครึ่งที่นางวันพาเขาลง
อ่าเอา เอา สิว่าจังไดล่ะ ว่าบ่พอปัวปานมันบักฟุกคือกันนั่นล่ะก็ได้ อืมเอา นี่แหละแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็จักเป็นเรื่องใดต่อเรื่องใดก็แบ่งเบากันออกไปทั้งโรงเรียนก็มีภาระคือกันทั้งครูก็มีภาระก็พากันเบิ่งพากัน แย่งซอยกันอืมเรื่องราวต่างๆมันมีปัญหามีให้แก้ไขซุมื้อซุเว้นก็ซอยกันแบ่งเบากันออกไป การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญทั้งมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด
ใจมันใจมัน